แต่เอาตัวว่าคันนี้ อ้อมบอกเลยว่าลูกค้าผ่อนไม่แรงนะพี่ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 5,000 บอกเลย
5,000 ต้นๆไม่เกิน 6,000
5,000 ต้นๆคือ
ครับผม
ลูกค้าเงินเดือนหมื่นนิดๆออกได้ละหมื่นในส่วนของคันนี้นะคะอ่ะคันนี้เป็นอะไรคะพี่ตี
ครับคันนี้ก็เป็นToyota Altis คันนี้จะเป็นปี 2012 เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
เป็นตัว G เครื่อง 1,600 ซีซี
อ่าฮะ
เป็นตัวท็อปสุดของรุ่นครับ ทั้งแรงทั้งประหยัด เรียกว่าไม่จุกจิกเลยสำหรับยี่ห้อ Toyota
ค่ะ
เสียที่ไหนซ่อมที่นั่น อู่เล็กอู่ใหญ่ซ่อมได้หมด
ถูกต้องเพราะว่าอะไหล่หาได้ทุกที่หาได้ง่ายมากๆนะคะสำหรับ Toyota Altis เนาะดูเลยนะคะตั้งแต่กระจังหน้าของเขานะคะ
ครับผม ขึ้นชื่อว่าตัวท็อปก็จะมีสเกิร์ตรอบคันเหมือนกัน ไม่น้อยหน้ากับ Honda Civic
ค่ะไฟหน้าฮาโลเจนนะคะ
แล้วก็คันนี้จะไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ แต่ถ้าใครจะติดเพิ่มก็ได้ครับ
จ้า
เพราะว่าเขาจะมีทำ
ถูกต้อง
ช่องมาให้สำหรับติดเพิ่ม
อ่าฮะ
คันนี้ได้ไฟเลี้ยวตรงกระจกเหมือนกันตรงกระจกแต่ว่าไม่มีด้านข้าง
ครับผม ตัวนี้ขอบ 15นะคะยางยังใช้งานได้อยู่เนาะ
ครับผมยางแม็กเดิมจากโรงงาน
ถูกต้องยางใช้งานได้อยู่นะจ๊ะยางใช้งานได้อีกนานเลยเนาะอ่ะ
สีเดิมบางเฉียบ
พอมาทางด้านข้างนะคะจะเห็นตัวสัญลักษณ์ของ Dual VVTi นะคะเป็นตัวเครื่องของเขาเนาะอัน
ใช่ เป็นเครื่องแบบรุ่นใหม่แล้ว
นี้มีติดไว้ ใช่แล้วค่ะนี่เห็นไหมคะ ไฟข้างนะคะที่ด้านข้างกระจกนะคะสีบรอนซ์เงิน
บอลเงินดูแลง่าย
มาด้านหลังนิดนึงด้านหลังด้านหลัง
เปิดท้ายมาก็จะเจอกับ
อ่าฮะ
ถังแก๊สที่ ติดไว้นี่ครับ นี่เป็นแผงเป็นแคปซูล
โอเค ใช่
ขนาดใหญ่
เป็นแก๊ส CNG นะคันนี้เป็นแก๊ส CNG นะคะ
วิ่งยาวเลย คันนี้ออกจาก K Motor นะครับ
ดูด้านในกันดีกว่าไป
มาดูด้านในกันดีกว่าครับ
ในส่วนของด้านในนะ Altis
ก็ค่อนข้างจะกว้างเหมือนกันไม่แพ้ Civic เพราะว่าเป็น
ถูกต้อง
รถที่แบบมาในไซส์เดียวกัน
นี่นะคะพอเข้ามาด้านในเนาะก็เป็นภายในสีเบจนะคะสีเบจตัดกับสีเทาดำนะคะดูคอนโซลด้านหน้าเนาะก็คอนโซลด้านหน้าก่อนเลยแล้วกันนะคะคอนโซลด้านหน้านะเห็นไหมเอ่ยว่า ไม่มีรอย ติดสติกเกอร์หรือว่ารอยแตกรอยยับรอยฉีกขาดนะคะไม่มีเนาะอ่ะคอนโซลกลางนะคะ
เดิมหมด
ใช่ใช้งานได้หมดแหมบ้าเปิดเพลงให้ฟัง
ใช้งานได้ปกติเครื่องเสียงเพราะ แบรนด์โตโยต้าเครื่องเสียงค่อนข้างจะเพราะนะครับ
AUX เสียบได้เกียร์ออโต้ขั้นบันไดเบาะเบจเบาะสีเบจเบาะแน่นเบาะตึงไม่มียับไม่มีรอยแตก
โอเคมาดูในด้าน เบาะนั่งของผู้โดยสารด้านหลังนะครับก็กว้างไม่แพ้ Civic ระยะห่างระหว่างหัวเข่ากับคนขับก็กว้างเหมือนกันนั่งสบายด้านหลังก็เป็นโอ้ลำโพงจะใหญ่กว่า Civic หน่อยหนึ่งนะครับ
แต่เอาตัวว่าคันนี้ อ้อมบอกเลยว่า ลูกค้าผ่อนไม่แรงนะพี่ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 5,000
5,000 ต้นๆไม่เกิน 6,000
บอกเลย 5,000 ต้นๆคือ
ครับผม
ลูกค้าเงินเดือนหมื่นนิดๆออกได้ละ11,000อย่างเงี้ยโอ้โหออกได้สบายๆเลยคนเดียวเลยนะ
ออกได้สบาย
ออกได้เลยนะค่ะก็ยังไงฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ คลิปนี้เนาะก็ขอจบลงไปเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ
ๆครับผม ครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ